ขาดปัจจุปัจจัยกัน
อ๋อค่ะ
รวมช่วยทำบุญเหลือได้ไหมเนาะ
ได้ค่ะ
ว่าจะขึ้นเขาแล้วจะกลับวัดกันที่อุดรนู่นแหละมาจากไกลมากเลย
อ๋อ ค่ะหลวงพ่อค่ะ
ได้เดี๋ยวโยม
ค่ะ
เอาอย่างนี้หน่อยได้ไหมโยมหลวงพ่อว่าเห็นผู้ใจบุญใจศรัทธานี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
พ่อว่าจะไปขึ้นเขาแล้วพ่อจะเดินทางกลับเพราะว่าขาหลวงพ่อเนี่ยบวม
อ๋อค่ะ
ครับ
ขึ้นรถบัสกลับที่อุดร ก็อยากจะบอกคุณโยมเพิ่มเติมพอได้นั่งรถโดยสาร ไปอุดรหน่อยได้ไหม
อุดรเลยเหรอครับพอดี
จะไปขึ้นเขากันแล้วแล้วก็จะกลับวัดเลย เพราะว่าขาหลวงพ่อมันบวม
อุดรไปยังไงวะ
ก็ จากจันทบุรีไปถึงอุดรประมาณ300 บาทตรงหนึ่ง แต่นี่โยมให้มาก็พอแล้วล่ะไปถึงจันทบุรีได้แล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
บางทีอาจจะไม่ไปก็ได้
ครับ
ก็ขาบวมมาก
ค่ะ
อาจจะไปขึ้นรถที่ นี่ก็ได้จะกลับวัดกัน
อ๋อ
โยมช่วยเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม
ขอ
เพิ่มเติมคือ
ตัง
จะกลับวัดกันก็ได้ว่าขาบวมมาก
อ๋อ
อืม
เนาะ
ค่ะ ช่วยช่วยกันนะคะ
ใช่ใช่โยมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รับพรทางโยมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อภิวาทนาสีริสนิจจังพุทธาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังพลังโอ้ยโยม
หลวงพ่อมาจากวัดอะไรครับเนี่ย
นายโยม
มาจากวัดอะไรอะคะหลวงพ่อ
พ่อมาจากอุดรที่บ้านดุง
อ๋อแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อไปยังไงคะไปลงตรง
บ้านนง อ๋อ
ก็
ปั๊มอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จะนั่งรถตู้ไปโยมถ้ามีเปรียบใจแล้วเนี่ยเนาะ
อ๋อ
แล้วรถตู้จะไปขึ้น
อ๋อ
มี
ตรงไหนคะ
รถตู้ตรงนี้แหละแต่ก็ผ่านมานี่มันเยอะอยู่
อ๋อ อ๋อ
เต็ม
อ๋อ
โอเค
ตู้หลวงพ่อขาดปัจจัยเฉยๆ
โอเคค่ะ
ได้ครับผม
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
หลวงพ่อจะเอาน้ำไว้ล้างเท้าไหมคะ
เป็นบุญ ไม่โยมไม่หรอกโยม
โอเคครับ
โยมก็กินแล้วเนาะก็เป็นบาปนะโยมเนาะ
เผื่อไว้ล้าง
ได้ครับผมครับ
เท้าโอเค
จ้าไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
หรอกก็จะดื่มนี่แหละพอด้วยกันคนละนิดละหน่อยกันเนาะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ครับ
จะเริญนะโยมเด้อ
ขอบคุณ ค่ะสวัสดี
ครับ
สาธุ
ค่ะ
เจริญ